ในที่สุดน้องใบหยกก็สิ้นลมหายใจจากอ้อมอกของผู้เป็นแม่ ที่หัวใจได้หลุดสลายไปกับการจากไปแค่เพียงวัยสองขวบ หลังจากแพทย์และแม่ได้ตัดสินใจร่วมกันดึงสายออกซิเจนออก เพราะทนเห็นสภาพเจ้าหญิงนิทราที่ทนทุกข์ทรมานต่อไปไม่ไหว กับร่างที่ไร้วิญญาณบนเตียงนอน
คือก็ตรวจสอบเดี๋ยวตรวจสอบ อย่างอย่างเส้นประสาทเล่นไม่มีได้แล้วแก็บเขียนตามลุงได้ไม่แกว่าไม่มีได้แล้วตั้งแต่เล็กมาการตรวจตรวจซ้าย หมอบอกว่าน้องก็ ไม่ไม่ไม่มีได้แล้วไม่ไม่หายใจได้แล้วอยู่ได้อยู่ได้ด้วย ด้วยเครื่องด้วยยาค่ะตอนนี้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะก็ป้ากลับไป ทำพิธี
สังคมกำลังตั้งคำถามกับการปล่อยปละละเลยของธนาคารเจ้าของตู้ เอ ที เอ็ม ไทยพาณิชย์ ที่ไม่เคยตรวจสอบอุปกรณ์ที่ให้บริการประชาชน ทั้งที่คิดค่าบริการทุกครั้งที่กดเงินต่างธนาคาร แต่ไม่นำค่าบริการมาบำรุงรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการที่ต้องเสี่ยงดวงเอาเอง จนเกิดการสูญเสียน้องใบหยก ทำให้ประชาชนรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่ในสังคม แต่ผู้บริหารธนาคารกลับไม่ออกมาชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกค้า และไม่มีสัญลักษณ์ที่แสดงว่าตู้ไหนปลอดภัย ผ่านการตรวจสอบแล้วทั่วประเทศ
ค่ะก็รู้สึกเศร้านะคะ แล้วก็นึกถึงหลานเนี่ยค่ะ ตัวไล่ๆกันขนาดเนี้ยใช่ไหมคะเอ่อก็นึกถึงหัวอกพ่อแม่ด้วยอะค่ะ ว่าก็คงจะเสียใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทางธนาคารหรือผู้ที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าให้มีความระมัดระวังมากกว่านี้อะค่ะ
ก็จริงๆจริงๆมันควรจะมีระบบตรวจสอบตู้ เอ ที เอ็ม นะครับอย่างอย่างเรื่องกระแสไฟรั่วเนี่ยมันมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่มันมีอุปกรณ์ที่จะ ป้องกันได้อยู่แล้วอย่างเช่นไฟบ้านเนี่ยมันก็จะมี safety cut แต่ทางตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมไม่มีระบบตรงนี้ก็อยากให้ทางธนาคารนะฮะลงทุนในเรื่องเรื่องการรักษาความปลอดภัยของลูกค้ามากกว่านี้ครับ
การประกาศตรวจสอบความปลอดภัยของตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารไทยพาณิชย์ทั่วประเทศจากสำนักงานใหญ่ เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ถ้าเหตุการณ์นี้น้องใบหยกไม่เสียชีวิต คงไม่มีการตรวจสอบตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วประเทศอย่างแน่นอน และอาจมีผู้เสียชีวิตตามน้องใบหยกไปอีกกี่ราย ก็ไม่มีใครตอบได้ พิชามนสำราญวงศกุล ทีมข่าวไทยทีวี รายงาน